สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมใน Gamer Studio นะครับ และผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตลกในเกมคุณยายภาค 2 นะฮะ ผมขอเป็นโหมด hard เนาะ จะได้เล่นอะไรตลกๆได้เยอะๆหน่อยนะครับ มันจะได้ฟื้นเร็ว ไอสองตัวนั้นมันจะได้ฟื้นเร็วนะครับ ผมจะได้เล่นตลกกับมันได้ ตัดคลิปแล้วกันเนาะ ก็มาต่อนะครับ ผมก็เกิดแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมี mod แล้วผมก็ใช้ mod แล้ว มันตีผมไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นตลกกับมันหน่อย ผมหาประแจก่อนครับ ออนได้แล้ว ขอเสกของแป๊บ นี่ โอ้โห คุณตา ใช่เลยแบบนี้ ต่อไปก็นะครับ เฮ้ย ผมยังไม่ได้ขันน็อตอีกเหรอ หรือว่าผมลืมวะ อ๋อ ผมยังไม่ได้ขันน็อต โทษ เดี๋ยวผมจะเล่นกับแมงมุมก่อนนะครับ คือผมจะทำให้แมงมุมตาย 3 2 1 action ติดติดบุ้ม สเลนดีน่าขึ้นเลย ผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมต้องเสกระเบิดมา ไปเล่นกับคุณตาก่อนเนาะ คุณตา คุณตา โอ้สเลนดีน่าขึ้น อู้ คุณตา ตา ผมมีอะไรจะบอกอ่ะ อยากรู้ไหมอะไร Motherfucker Hi ดูตามันดิครับ ดูหน้ามัน หน้ามันดูตลกมากเลยนะเฮ้ย กูปาระเบิดแป๊บ เฮ้ย อย่าทำอะไรกูนะ บ๊ายบาย ไอ้ควาย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ